ซึ่งภาพที่เรานำมาให้ทุกท่านได้ชมไปพร้อมๆกัน แล้วก็ร่วมรำลึกไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นภาพจากทุกๆพื้นที่ทุกๆมุมของประเทศไทยค่ะ แม้ว่าบางพื้นที่เราจะไม่สามารถนำภาพมาให้รับชมได้ แต่ในวันนี้ทุกหัวใจก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อจะร่วมส่งความรักความภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
And now we're bringing you live telecast from the government house and also other places from around the country in every provinces where people come together to show their loyalty to the monarchy.
ที่ทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้นะคะ นอกจากข้าราชการสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วกว่า 4,000 คนค่ะ ก็ยังมีประชาชนทั่วไปนะคะ ที่ได้เข้ามาแต่งชุดดำเข้ามาร่วมภายในพิธีศักดิ์สิทธิ์อันนี้ด้วยค่ะ
And besides civil servants, a large crowd of Thai citizens also came to Government House to express their love and loyalty for the monarchy. Many are holding up the royal portrait of His Majesty King Bhumibol Adulyadej in remembrance of the late monarch.
ซึ่งอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีพิธีหลังจากที่เคารพธงชาติพร้อมกันทั่วประเทศ ก็จะมีการกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณค่ะ
Within minutes, we'll be singing the national anthem and
จะเป็นส่วนที่ช่วยให้ปัญหาเหล่านั้นผ่านพ้นวิกฤตไปได้ค่ะ
Well, the monarchy is an institution that has long been with the Thai people and has garnered tremendous faith and reverence from the people for several hundreds of years. Throughout thick and thin, the king has been with the Thai people and has come up with various solutions to the people's problems and bring happiness to them.
ดิฉันเชื่อว่าภาพแห่งความประทับใจในวันนี้ตลอดการถ่ายทอดสดนะคะ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นตลอดทุกที่ทั่วทุกมุมของพื้นที่แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา 8 นาฬิกา
ลำดับต่อไปท่านประธานในพิธีแพทย์การบุญเชิดเกตรัตน์จะเป็นผู้ กล่าวนำคำปฏิญาณครับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าภราดาบุญเชิดเกตรัตน์อธิการโรงเรียนลาซาล ขอนำคณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และทุกภาคส่วนที่ชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ ถวายสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อแสดงความจงรักภักดี และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ปกเกล้าปกกระหม่อม ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ประสบนิกรชาวไทย อีกทั้งทรงบันดาลให้เกิดการพัฒนาประเทศไทยในทุกด้าน ตลอดมาเป็นเวลาถึง 70 ปี แม้บัดนี้จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่ก็ยังทรงสถิตอยู่ในใจของปวงประชาชนชาวไทย ด้วยความวิปโยคอาลัยอย่างไม่มีวันลืมเลือน ณ วาระนี้ ซึ่งปกติเคยเปล่งสัจวาจาถวายพระพรชัยมงคลเสมอมา จึงขอตั้งสัตยาธิฐาน ถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นเครื่องบูชาพระมหากรุณาธิคุณแทนด้วยข้อความดังต่อไปนี้ ขอให้ทุกท่านกล่าวตามเบลอ ข้าพระพุทธเจ้า ภรดาบุญเชิดเกตรัตน์
เจ้า
จะซื่อตรงจงรักภักดี
จะซื่อตรงจงรักภักดี
ต่อพระมหากษัตริราธิราชเจ้าทุกพระองค์
ต่อพระมหากษัตริย์ราชเจ้าทุกพระองค์
ในพระบรมราชจักรีวงศ์
ในพระบรมราชจักรีวงศ์
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง
จะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง
เคารพกฎหมาย
เคารพกฎหมาย
รักษาทรัพยากรธรรมชาติ
รักษาทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อม
และสิ่งแวดล้อม
และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ
เพื่อการพัฒนาประเทศ
เพื่อการพัฒนาประเทศ
อย่างสมดุลและยั่งยืน
อย่างสมดุลและยั่งยืน
ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ
ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ
และสนับสนุนให้มีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย
และสนับสนุนให้มีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย
ปกครองประเทศด้วยหลักนิติธรรม
ปกครองประเทศด้วยหลักนิติธรรม
และธรรมาภิบาล
และธรรมาภิบาล
เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนชาวไทย
เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชนชาวไทย
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะเป็นคนดี
จะเป็นคนดี
มีคุณธรรม
มีคุณธรรม
ร่วมกันนำพาประเทศชาติ
ร่วมกันนำพาประเทศชาติ
ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน
สงบสุข
สงบสุข
สันติสุข
สันติสุข
จะรู้จักสามัคคี
รู้จักสามัคคี
เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์
เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์
และประชาชนตลอดไป
และประชาชนตลอดไป
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอประวารณาตัวว่า จะพัฒนาตนเอง
จะพัฒนาตนเอง
เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพิ่มการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เพื่อเป็นพลังที่ยั่งยืน
เพื่อเป็นงานที่ยั่งยืน
ในการพัฒนาประเทศต่อไป
ในการพัฒนาประเทศต่อไป
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอถวายสัจวาจา
ขอถวายสัจวาจา
ว่าจะประพฤติปฏิบัติ
ว่าจะประพฤติปฏิบัติ
ตามรอยพระยุคลบาท
ตามรอยพระยุคลบาท
และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
และศาสตร์ของพระ
น้อมนำพระราชดำรัส
น้อมนำพระราชดำรัส
ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ
ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ
และเชิญพระราชคุณธรรมจรรยา
และเชิญพระราชคุณธรรมจรรยา
มาเป็นแนวทางการดำรงชีวิต
มาเป็นแนวทางการดำรงชีวิต
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
เพื่อสืบสานพระบรมราชปณิธาน
เพื่อสืบสานพระบรมราชปณิธาน
เพื่อความสุขความเจริญ
เพื่อความสุขความเจริญ
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
และเพื่อความมั่นคง
และเพื่อความมั่นคง
มั่งคั่ง ยั่งยืน ของราชอาณาจักรไทยสืบไป
ของราชอาณาจักรไทยสืบไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ศิลปินกองศาสตร์กองศิลป์การดนตรี ร้อยกองบทกวีซึ้งกมล ตราบฟากฟ้า ครึ้มฝนต้นไม้ทุกต้นรอยยินดี รู้รักสามัคคีเพื่อพ่อแห่งไทย
เราประชาคารวะสดุดีแผ่นดินนี้มีสุข ด้วยองค์พระทรงชัย บรรดา ชาติชนชื่นชมสมใจ ถวายบังคมเทิดไทยภูมิพลมหาราชา
ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา
ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก่ปัญหา คนลวงฟ้าห่วงชาวนาชาติไทยนับว่าโชคดี
ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญา เพื่อฟ้าของปัตภี ไทยทั้งพ้อ
งภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้พระองค์ผู้มีคนที่คุ้มครองไทย ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชบ้านเมืองเรื่องของกีฬา ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก่ปัญหา คนหลวงฟ้าห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญาเกิดฟ้าของปัตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ผู้มีพลที่คุ้มครองไทย ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ผู้มีพลที่ คุ้มครองไทย ยชัยโย
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับให้ทุกท่านยืนนะครับสงบนิ่งตั้งจิตอธิษฐานเป็นเวลา 89 วินาที ขอทุกคนถวายคำนับหนึ่งครั้งครับ ครับขณะนี้นะครับพิธีการนะครับการแสดงออกถึงความรวมพลังนะครับแห่งความภักดีนะครับแด่องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับในนามสถานศึกษาโดยท่านอธิการบุญเชิดเกตรัตน์และบุคลากรทุกฝ่ายเสร็จสิ้นแล้วแล้วต่อไปจะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือเรียนเชิญท่านประธานปลูกต้นไม้ต้นราชพฤกษ์นะครับบริเวณด้านหน้านะครับ และประธานนักเรียนนะครับอีกหนึ่งต้นนะครับตอนนี้ให้ทุกที่อยู่กับที่เรียนเชิญท่านประธานคณะผู้บริหารครับปลูกต้นไม้ต้นราชพฤกษ์ นะครับ
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำลดลงไป ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผล ให้เก็บเปียง แต่ใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ
แล้วร่วมกันร้องเพลงครับร้องเพลงครับร้องเพลงเพื่อพ่อของเรานะครับ นะวันนี้นะครับชาวลาซาลรวมพลังนะครับ น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับนักเรียนมองไปที่ยอดเสาธงนะครับ นะก็จะเป็นภาพนะครับที่สวยงามนะครับ นะครับก็จะมีนะครับสองภาพระยะใกล้กับระยะไกลนะครับ นะก็จะมาเก็บบันทึกภาพไว้ นะครับเดี๋ยวก็จะไปใช้นะครับในกิจกรรมนะครับทุกๆกิจกรรมที่จะถูกบันทึกไว้